สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
สถานีวิทยุครอบครัวข่าวร่วมกับบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ 106 Showtime เพื่อแจกตั๋วชมภาพยนตร์ให้กับผู้ฟัง ได้เข้าชมภาพยนตร์เรื่องก็อตซิลล่าปะทะคอง โดยภายในงานมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์พิเศษของทาง MARUYA ร่วมกับ Superfans Thailand เลยล่ะค่ะสำหรับงาน MARUYA x SuperFans Streaming Festival at SHOW DC ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก จากเหล่าคนที่มีความสนใจเรื่องคอสเพลย์ภายในงานมีทั้งกิจกรรมออกบูธของแขกรับเชิญ และสัมภาษณ์ถ่ายทอดสดไลฟ์ด้วยค่ะ
แต่งเป็นชิรานุยจากเกมโอเมโอจิครับผม
ตอนนี้ผมแต่งตัวเป็น Darius จากเกม League of Legends ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ดูการ์ตูนดูหนังอะไรพวกนี้ครับ รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจอยากลองเป็นตัวละครตัวนั้นดู
ใครที่อยากจะมาคอสเพลย์ก่อนอื่นต้องมีความชอบก่อนครับ มีความชอบในตัวละครที่เราอยากจะแต่งหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
ช่วงสุดท้ายในรายการของเรากับ Star Network โลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ รวบตึงให้คุณผู้ชมได้ชมกันพร้อมกับสัปดาห์นี้ พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์มีร้านกาแฟเป็นของตัวเองครับ
Star Network สัปดาห์นี้ ขอร่วมแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งธุรกิจของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ ที่ตอนนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์กาแฟที่มีชื่อว่า กาแฟคัมภีร์หรือคัมภีร์คอฟฟี่บอกเลยเป็นงานเปิดตัวที่อลังการงานสร้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากเพื่อนพ้องน้องพี่ ในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง นอกจากนั้นยังมีสื่อมวลชนให้ความสนใจมาทำข่าวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ก็มันมีโควิดนั่นแหละครับ ช่วงโควิดครั้งแรกๆเนี่ยครับ ก็คุยกับพี่ปูว่าพี่ปูก็อยากช่วยแฟนเพลงเขาทำไงดีก็ปรึกษากันหน่อยก็เลยออกมาเป็นโปรเจกต์เนี้ครับ
เราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพคือเราอยากให้ดื่มกาแฟดื่มยังไงให้ไม่เสียสุขภาพ ดื่มยังไงให้อร่อย แต่ว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล มันก็เลยกลายออกมาเป็นคัมภีร์เนี่ยค่ะกาแฟคัมภีร์
ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับ <laughs> นอกจากมีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ก็ ในอีกด้านหนึ่งก็คือ พี่ๆน้องๆที่เขา ยังคงลำบากอยู่ก็ได้เข้ามา มีอาชีพ นะครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราในค่ำคืนวันนี้ ขอให้วันพรุ่งนี้ตื่นมามีพลังที่จะทำงานตลอดทั้งสัปดาห์รวมถึงใครที่จะเริ่มเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ตลอดสัปดาห์นี้และสัปดาห์ต่อไปเดินทางโดยระมัดระวังนะครับ และขอให้มีความสุขในช่วงวันสงกรานต์ในปีนี้ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ